สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดค่ะ เราพร้อมที่จะลงพื้นที่ไปให้การดูแลช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะคะ ดำเนินการขุดลอกเศษกิ่งไม้และวัชพืช ที่อุดตันท่อระบายน้ำฝายน้ำล้น อ่างเก็บน้ำห้วยกาหม เนื่องจากฝนตกหนักในพื้นที่ ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประกอบกับมีเศษกิ่งไม้และวัชพืชอุดตันท่อระบายน้ำ ส่งผลให้น้ำเอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชน ที่มีการทำกินติดกับอ่างน้ำนะคะ ห้วยกาหม ซึ่งผลการปฏิบัติอ่างเก็บน้ำห้วยกาหมก็สามารถระบายน้ำได้เป็นปกติ น้ำที่ท่วมพื้นที่การเกษตรก็ลดลงตามลำดับ ในพื้นที่ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ หก ในการบังคับใช้ห้ามาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทั้งนี้ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดในอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ